งานสั่งทำมีโอนมัดจำครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเวลานุ่มแพ็คเสร็จเนาะนุ่มแพ็คงานเสร็จเรียบร้อยนะคะนุ่มก็จะส่งรูปให้ดูนะคุณลูกค้าก็โอนในส่วนที่เหลือค่ะในเรื่องของค่าจัดส่งนะคะทางร้านของเรานะคะ service ให้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ5ชิ้น10ชิ้นนะคะสามารถเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะเพราะว่าเราก็จะไม่ได้พิมพ์ข้อความอะไรใดๆเนาะก็จะเป็นป้ายแบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ได้เลยค่ะคุณลูกค้าสะดวกซื้อแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรก็เอาแบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไปเลยนะคะก็จะได้นำไปส่งต่อนะคะส่งมอบส่งต่อได้เลยขอบพระคุณนะคะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสะดวกซื้อนะคะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนนะคะก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะ 0890416008 เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถนำไป add ไลน์นะคะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยเนาะที่มาเลือกชมเลือกช็อปนะคะที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยหรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะเลือกช็อปนะคะงานผ้าไทยของฝากนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลย เลือกดูเลือกชมก่อนค่ะ สีสันสดใส จะเสร็จแล้ว อีก4ผืนค่ะ ออเดอร์แบบนี้หรอ ไม่เกิน7วันนะคะก็เสร็จแล้วสั่งทำ30ชิ้น50ชิ้นก็ประมาณ 2-3 วันค่ะถ้าเป็น100ผืนก็ไม่เกิน5วันนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถให้ทางร้านของเราจัดทำให้ได้เลยจ้ะ เน้นสีสันสดใสนะคะแล้วก็10ผืนนะคะขอแบบไม่ซ้ำกันเลย ได้เลย เพราะว่ามีหลายลายแล้วก็หลายสี แล้วก็มีแต่สีสวยๆ <laughs> มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ